จนบัดนี้โมลียังไม่อยากเชื่อว่าเรื่องทั้งหมดจะเป็นความจริง หลังจากนั่งทึ่มทื่ออยู่ในห้องเป็นชั่วโมงโดยไม่จัดของ บราลีก็โผล่หน้ามาเรียกไปกินข้าวจนพบว่าเธอมีท่าทีผิดปกติ สุดท้ายเธอก็ตัดสินใจเล่าเรื่องทั้งหมดให้บราลีฟัง รุ่นพี่สาวหยิบจดหมายไปดูและยืนยันว่าจดหมายเป็นของจริง ที่บ้านพี่ติดต่อกับสำนักงานทนายความนี้อยู่ รูปแบบจดหมาย ตรา ลายเซ็น ไม่น่าจะปลอมแปลงได้เหมือนขณะนี้นะจ๊ะ บราลียืนยันเช่นนั้น และเป็นเธออีกเช่นกันที่กล่อมให้โมลีตัดสินใจลองไปพบทนายความดู รวมถึงจัดแจงลางานไปเป็นเพื่อน ดูยินดีกับเรื่องนี้มากกว่าเจ้าตัวคนที่ได้ลาภลอยเสียอีก เธอเซ็นชื่อไปแล้ว ไม่อยากเชื่อว่าบัดนี้เธอมีบ้านเป็นของตัวเอง แถมยังเป็นบ้านพร้อมที่ดินเกือบห้าไร่กลางเมือง ซึ่งที่ดินสนนราคาตารางวาละหลายแสนบาท พี่ลีโมไม่ได้ฝันไปใช่ไหมคะ บราลีกุมมือเย็นเฉียบของรุ่นน้องสาว อย่างให้กำลังใจ เธอเอ่ยเย้าว่า น้องพี่กลายเป็นเศรษฐีนีแล้วนะ ยิ้มเข้าไว้สิ อยากยิ้มนะคะ แต่โอ๊ย กลัวว่ามันจะเป็นแค่ฝันตื่นหนึ่งจังค่ะ แบบพรุ่งนี้ตื่นมาปุ๊บก็กลับไปนอนห้องเช่าของพี่หมวยเหมือนเดิม โมลีบอก น่าแปลกนะคะ ที่เขาปล่อยสมบัติชิ้นนี้มาให้ญาติที่ไหนก็ไม่รู้อย่างโม อืม เท่าที่พี่รู้ตระกูลนี้มีสมบัติเป็นหมื่นหมื่นล้าน นี่อาจจะเป็นสมบัติที่มีมูลค่าน้อยที่สุดที่เขาพอจะแบ่งออกมาได้ หรือไม่มันก็หารไม่ลงอะไรทำนองนั้น โมลีพยักหน้า ค่อนข้างเห็นด้วยกับความเป็นไปได้ในข้อหลัง แต่เธอยังมีข้อสงสัยอีกหลายประการ จึงเล่าออกมาอย่างไม่ปิดบัง ขณะที่พวกเธอเดินกลับไปยังรถของบราลี แต่โมสงสัยหลายเรื่องเลยค่ะพี่ลี ตอนเซ็นชื่อในสัญญาโอนกรรมสิทธิ์ ในสัญญาระบุว่าโมจะเป็นเจ้าของบ้านหลังนั้น พร้อมกับสมบัติทุกชิ้นที่อยู่ในบ้านหลังนั้นค่ะ โดยที่ทางตระกูลเจ้าของเดิมจะมายุ่งไม่ได้ค่ะ บราลีมุ่นหัวคิ้วเล็กน้อย ก็ไม่แปลกนี่ เจ้าของเดิมเขาอาจจะปรับปรุงพวกเครื่องเรือนเครื่องใช้คงมีราคา คงเหมือนเวลาซื้อบ้านแล้วแถมเฟอร์นิเจอร์อะไรแบบนั้น บราลีวนนิ้วชี้ไปพลางเสนอความคิดที่เป็นไปได้ตามความเข้าใจ ตอนแรกโมก็คิดแบบนั้นล่ะค่ะ แต่ท่าทีคุณทนายออกจะแปลก โมว่ามันต้องมีอะไรที่เขาไม่ได้บอกโมแน่ๆ พอโมถามเขาก็บอกแค่ว่าบ้านที่โมได้มาเป็นบ้านเก่าอายุ หกเจ็ดสิบ ปี แต่เจ้าของเก่าเพิ่งปรับปรุงไปครั้งหนึ่งเมื่อยี่สิบกว่าปีก่อน แล้วก็ไม่กี่ปีก่อนเจ้าของ หมายถึงผู้นำตระกูลคนเก่าที่เพิ่งเสียชีวิต ก็บูรณะไปอีกรอบ มีรูปด้วยค่ะ พอเล่าจบ พวกเธอก็มาถึงรถมินิคูเปอร์สีแดงของบราลีพอดี สองสาวจึงเข้าประจำที่นั่ง ก่อนโมลีจะยื่นโทรศัพท์ให้ดูรูปถ่ายที่เธอถ่ายมาจากแฟ้มของทนายความอีกที ภาพสองภาพ ภาพแรกเป็นภาพถ่ายจากระยะไกล ถ่ายจากทางเข้าบ้าน เห็นเพียงหลังคาบ้านโผล่พ้นแนวไม้มาวับแวมเท่านั้น รอบๆบ้านมีต้นไม้สูง เป็นไม้มงคลนานาชนิด ทั้งไม้พุ่มและไม้ยืนต้น เห็นสีเขียวครึ้มไปหมด คาดว่าหากมองจากด้านนอกคงแทบมองไม่เห็นตัวบ้าน ส่วนภาพถ่ายใบที่สอง เห็นเป็นตัวบ้าน บ้านไม้สูงสองชั้น ที่แต่เดิมคงเก่าคร่ำคร่า ทว่าปรับปรุงเป็นโฉมใหม่ ผนังด้านนอกทาสีเหลืองไข่ไก่ หน้าต่างชั้นบนเป็นแบบเปิดออกสองข้างทาสีขาว ติดกระจกแบบเปิดปิดได้เพื่อให้สามารถดึงบานหน้าต่างไม้กลับไปได้ เหนือหน้าต่างแต่ละบานเป็นช่องแสงติดกระจกใส เหนือช่องแสงขึ้นไปเป็นช่องลมทรงเดียวกันกับทรงจั่วหลังคาทาสีขาว หน้าต่างของชั้นล่างเป็นแบบเดียวกัน แต่ไม่มีช่องลม ติดโคมไฟทรงโบราณเป็นระยะตลอดแนวกำแพง บันไดเตี้ยๆ ราวสี่ห้าขั้นปูกระเบื้องสีน้ำตาลส้ม พอเข้าสู่ประตูบ้านแบบโบราณ ข้างหน้าต่างมีรั้วสีขาวเตี้ยๆ มันไม่ใช่รั้วจริงๆ เป็นของประดับเสียมากกว่า รอบบ้านมีสนามหญ้า ไม้ดอกและพุ่มไม้ปลูกแซมอยู่ทั่วไป ด้านหนึ่งมีต้นไม้ใหญ่ และมีต้นไม้ใหญ่ปลูกกระจายเป็นระยะ แค่เห็นแวบแรกโมลีก็หลงรักบ้านหลังนั้นทันที บ้านน่ารักจัง บราลีอุทานทันทีที่เห็น ไม่มีภาพข้างในบ้านบ้างหรอ โมลีส่ายหน้า เจ้าของรถซึ่งอาสาเป็นคนขับรถหนึ่งวัน ชักชวนไปดูบ้าน เจ้าของบ้านคนใหม่ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ความอยากเห็นบ้านหลังนั้นมากกว่าจึงพยักหน้าตกลง เสียงสัญญาณเรียกเข้าโทรศัพท์ดังขัดแผนสองสาว เสียงของบราลีเป็นเสียงเพลงคลาสสิก ชื่อก้องอย่างฟูเอลิส ส่วนของโมลีเป็นเพลงจากวงดนตรีเกาะญี่ปุ่น สวัสดีค่ะ บราลีพูดค่ะ หญิงสาวรับสายก่อนสีหน้าจะเปลี่ยนไป พอวางสายแล้วเธอจึงหันไปอธิบายกับโมลีด้วยสีหน้าไม่ค่อยดี พี่คงไปไม่ได้แล้วจ้ะ บริษัทมีประชุมด่วน แต่โมเอารถพี่ไปใช้นะ แล้วเจอกันตอนเย็นจ้ะ บราลีจัดการอย่างรวดเร็ว โมลีรีบปฏิเสธเสียงตะกุกตะกักด้วยความตกใจ เออ ไม่เอาค่ะพี่ลี นี่รถของพี่นะคะ เดี๋ยวโมหาทางไปเองได้ค่ะ เอาไปเถอะ บริษัทขึ้น บี ที เอส ไปสิบห้านาที แต่บ้านนี้น่าจะอยู่ลึก เอารถไปน่ะดีแล้วจ้ะ ถึงจะปรับปรุงแล้ว แต่ไม่รู้ว่ามันมีงูเงี้ยวเขี้ยวขออะไรหรือเปล่า อยู่บนรถก็ยังปลอดภัยกว่าเดินดุ่มๆเข้าไป บราลีพูดด้วยเหตุผล จนโมลีหมดทางเถียง แม้จะเกรงใจก็ตาม โมลีเปลี่ยนมานั่งที่นั่งคนขับ แวะส่งบราลีที่สถานีรถไฟฟ้าใกล้ๆ ก่อนจะขับตรงไปยังบ้านหลังงาม ทรัพย์สมบัติชิ้นใหม่เอี่ยมของเธอ รถมินิคูเปอร์สีแดงจอดหน้ารั้วอัลลอยเงาวับ โมลีลงไปปลดโซ่ที่ล่ามประตูไว้ ออกจะแปลกใจที่แม่กุญแจเก่าแต่ไม่มีร่องรอยงัดแงะ ทั้งที่บ้านหรูขนาดนั้นซ่อนอยู่หลังเงาไม้ แต่ไม่มีโจรหรือพวกย่องเบาย่างกรายเข้ามายุ่งแม้แต่น้อย ก็ไม่มียามนี่นา เธอพยายามกวาดสายตามอง แต่ไม่พบใคร จึงดันประตูรั้วอัลลอยออกไปทั้งสองข้าง แล้วขับรถผ่านเข้าไป สองข้างทางกว้าง ปลูกแนวต้นไม้สูง ขับมาระยะหนึ่งก็ค่อยๆเห็นหลังคาบ้านโผล่พ้นแนวไม้อย่างช้าๆ ไม่นานบ้านไม้สองชั้นหลังงามก็ปรากฏให้เห็นเต็มสองตา เธอลงจากรถเพื่อมองดูมันอย่างเต็มตา บ้านหลังนี้เหมือนในภาพไม่ผิดเพี้ยน เมื่อเข้าไปชมใกล้ๆ เห็นรอยฝุ่นจับเป็นชั้นบาง ต้นไม้เหี่ยวเฉาแต่ยังไม่ตาย หากรดน้ำพรวนดินก็คงจะกลับมาเขียวชอุ่มดังเดิม เดินลงจากรถมาถึงประตูหน้า เธอชะงัก เมื่อเห็นว่าแม่กุญแจไม่ได้ล็อก แต่ไม่มีร่องรอยงัดแงะเหมือนกับครั้งหนึ่ง เคยมีคนไขกุญแจเข้าไป แล้วขาออกรีบเร่งเกินกว่าจะใส่แม่กุญแจกลับไปตามเดิม กระนั้นโมลียังไม่วางใจ เธอเป็นผู้หญิง ถึงจะแรงเยอะแต่ก็ไม่เป็นศิลปะป้องกันตัวอะไร นอกจากมวยวัดงูงูปลาปลา ถ้าหากคนร้ายมีอาวุธ เธอย่อมไม่มีทางสู้มันได้ เธอล้วงไปหยิบสเปรย์พริกไทยออกจากกระเป๋า อีกมือกำที่ช็อตไฟฟ้าแน่น ภายในบ้านห้องแรกที่พบเป็นห้องรับแขกตั้งอยู่มุมหนึ่งของบ้าน ผนังทาสีครีมนวลตา ทั้งสองฝั่งติดกระจกใส และกระจกทุกบานสามารถเปิดออกได้ทั้งหมด กระจกผนังฝั่งติดประตูเป็นกระจกบานใหญ่ อยู่เหนือพื้นราวหกสิบเซนติเมตร และสูงเกือบถึงเพดาน ในขณะที่กระจกอีกฝั่งอยู่เหนือพื้นในระดับเดียวกัน แต่บานกระจกสูงราวหนึ่งเมตรเท่านั้น เหนือขึ้นไปเป็นช่องแสงกรุกระจกสี ไล่สีเขียว สีฟ้า และสีเหลืองตามลำดับ ตรงมุมห้องเป็นตู้ไม้ทรงสูงกรุกระจกทุกด้าน สำหรับแสดงถ้วยชามจากต่างประเทศ มองผ่านๆน่าจะเป็นของเก่ามีราคาไม่เบา ไม่ห่างกันเห็นเป็นเชิงเทียน โบราณสูงราวหนึ่งเมตรครึ่ง เหล็กดัดทาสีเขียวเข้ม โค้งงอ เป็นเชิงเทียนรอบเสาราวกับดอกไม้กำลังแย้มกลีบ โมลีคิดว่าเป็นเพียงของประดับบ้านมากกว่ามีไว้ใช้งานจริง ผนังด้านที่ติดประตูมีหมู่โซฟาผ้าลายพาดต่อหลากสีสัน โซฟาตัวยาวตั้งติดผนัง มีหมอนอิงจัดวางอยู่สองใบ และโซฟาสั้นอีกสองตัวตั้งเข้ามุม เป็นรูปสามเหลี่ยม ตรงกลางเป็นโต๊ะหวายถักติดกระจกใส ห่างออกไปตรงผนังอีกมุมนั้นเป็นโซฟาหนังสีน้ำตาลเข้ม วางหมอนอิง ลายผ้าทอสองใบ โต๊ะกระจกเตี้ยและเก้าอี้หนังทรงสี่เหลี่ยมสีเดียวกันอีกใบ เห็นได้ชัดว่าคนที่ตกแต่งมีหัวด้านศิลปะไม่น้อย ของทุกอย่างบ้างดูจะเป็นของเก่า ในขณะที่บางชิ้นก็ดูจะเป็นของใหม่ หากมองแยกทีละชิ้นมันอาจดูไม่ค่อยเข้ากัน ถึงขั้นผิดยุคสมัย แต่เมื่อนำมาจัดวางแล้วก็ออกมาสวยงามชวนนั่งเป็นที่สุด โห วินเทจจัง โมลีอุทานเมื่อเดินผ่านห้องรับแขก เข้ามาถึงห้องนั่งเล่น ผนังติดวอลเปเปอร์สีครีมลายกุหลาบ สีชมพูอมแดง ห้องนี้จัดแบบเข้ามุมห้อง เช่นเดียวกันกับห้องรับแขก กระจกติดเพียงฝั่งเดียว แต่สามารถรับแสงได้เต็มที่ เป็นแบบเดียวกันกับห้องรับแขกคือ หน้าต่างบานสูง เหนือขึ้นไปเป็นช่องแสงติดกระจกสี เก้าอี้นวมทรงสี่เหลี่ยมดันเข้ามุมผนังทั้งสองมุม มีโต๊ะไม้ทรงกลมเตี้ยๆวางอยู่ไม่ไกล ผนังด้านที่ว่างกั้นระหว่างห้องรับแขกกับห้องนั่งเล่น ติดภาพวาดในกรอบทองสไตล์หลุย ข้างกันเป็นตู้ไม้สีเขียวอ่อนสำหรับของใช้กระจุกกระจิก จัดเรียงไว้อย่างงดงาม ข้างๆกันเป็นโต๊ะสำหรับวางโทรศัพท์แบบโบราณ เธอลองยกหูโทรศัพท์ก็พบว่ามันใช้ได้ บ้านนี้จัดไว้สวยงาม เป็นระเบียบ ราวกับพิพิธภัณฑ์ แต่ก็น่าอยู่ไม่แข็งทื่อไร้ชีวิตชีวา เหมือนกับของจัดแสดงเหล่านั้น ความคิดนี้เข้ามาในหัวโมลี หลังจากได้ชมห้องไปเพียงสองห้องเท่านั้น แกรก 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 อะ หญิงสาวชะงัก เมื่อเท้าเตะเข้ากับกระบอกไฟฉายที่ติดอยู่กับซอกระหว่างตู้กับกำแพง ไฟฉายไม่ใช่ของเก่า ทั้งวัสดุและรูปทรงเหมือนของใหม่ที่เพิ่งผลิตไม่นานมานี้ ลองเปิดดูก็พบว่ายังใช้ได้ ที่สำคัญมันแทบไม่มีฝุ่น แตกต่างจากเครื่องเรือนทุกชิ้นที่ผ่านสายตาเธอ ถูกแล้ว จากลักษณะความหนาของฝุ่น ไม่นานมานี้ทางเจ้าของเดิมคงส่งคนมาทำความสะอาด หลังจากนั้นก็ไม่มีใครเข้ามาอีก เครื่องเรือนเครื่องใช้จะมีฝุ่นจับเป็นชั้นประมาณหนึ่ง แต่กระบอกไฟฉายนี้ไม่ มันมีฝุ่นจับเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ระยะเวลาไม่เท่ากัน ความคิดที่ว่าไม่มีโจรขโมยมายุ่งกับบ้านหลังนี้ ดูเหมือนจะตกไป แปะ โมลีดันปุ่มเปิดไฟฉายยังใช้งานได้ดี แม้แสงของมันจะอ่อนจางไม่ชัดเจน ท่ามกลางแสงยามกลางวันเช่นนี้ เมื่อตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว เธอก็วางมันไว้ข้างโทรศัพท์ ชอบไหมบ้านของฉัน เสียงหวานปานกระดิ่งแก้ว แต่ฟังแล้วมีความรู้สึกเยือกเย็น เหมือนนำเท้าไปจุ่มไว้ในถังน้ำแข็ง ดังแว่วๆข้างหู โมลีที่กำลังคิดอะไรเพลินๆ ขณะมองไปรอบห้องนั่งเล่น พลอยพยักหน้า แต่ขณะที่กำลังจะอ้าปากตอบก็สะดุ้งสุดตัว เธอพยักหน้าตอบเพราะนึกว่าเป็นเสียงบราลี แต่ก็รู้สึกตัวตอนหลังว่านั่นไม่เหมือนเสียงบราลีเลยสักนิด ที่สำคัญ เธออยู่ที่นี่คนเดียว โมลีหันไปหาต้นเสียง เกรงนิ้วเตรียมกดสเปรย์พริกไทยใส่คนร้ายที่บังอาจบุกบ้านกลางวันแสกๆ แต่แล้ว มือของเธอแข็งค้าง ราวกับจะกลายเป็นก้อนหินสลัก อ้าปากค้างอยากจะส่งเสียงร้อง แต่เหมือนมีก้อนแข็งจุกในคอ กั้นเสียงเอาไว้ ดวงตากลมเบิกโตกว้าง ขาของเธอก้าวไม่ออกเสียแล้ว ภาพตรงหน้าเป็นสิ่งที่โมลีไม่คิดว่าชาตินี้จะได้มีประสบการณ์พบเห็น ท่ามกลางแสงอาทิตย์ที่สาดเข้ามาในห้องผ่านกระจกใส เห็นเงาร่างผู้หญิงวัยประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ปี หน้าตาสวยคมโฉบเฉี่ยว รูปร่างโปร่งบาง สวมชุดราตรีสีขาวราวกับชุดเจ้าสาว เกล้าผมเรียบร้อยติดด้วยดอกกุหลาบขาวจิ๋ว และตาข่ายสีเดียวกัน เหมือนกับแสงไฟฉายเมื่อครู่ เงาร่างของเธอเหมือนแสงไฟฉายที่ไม่อาจเห็นได้ชัดใต้แสงอาทิตย์ ที่ขัดตาเพียงอย่างเดียวบนร่างของเธอคือผ้าพันคอไหมซึ่งไม่เข้ากับชุดเอาเสียเลย ลมหอบใหญ่พัดผ่านประตูบ้านจนประตูปิดดังปัง โมลีสะดุ้งพลันไร้เรี่ยวแรงจนทรุดลงกับพื้นแต่ดวงตายังจับนิ่งที่เงาร่างโปร่งแสงนั่น ลมหอบนั้นพัดมวลเมฆก้อนใหญ่บดบังแสงอาทิตย์ชั่วคราว เมื่อแสงอาทิตย์จางหายไปความมืดคืบคลานเข้ามาแทนที่ ยิ่งภายในบ้านที่รายล้อมด้วยต้นไม้สูงทุกทิศทุกทาง แสงที่ยังพอมีนั้นไม่สามารถลอดผ่านมาได้ จึงยิ่งมืดสนิท ตรงกันข้ามกับเงาร่างโปร่งแสง ยิ่งเห็นได้ชัดราวกับภาพฉาย ร่างของเธอเปล่งแสงสีเงินจางๆ พะพะ พะ โมลีพูดตะกุกตะกักอยู่เช่นนั้น รู้แล้วว่าทำไมทนายจึงทำท่าแปลกๆ ก็บ้านหลังนี้มีของแถมน่ะสิ สวัสดีจ้ะ ฉันชื่อจินสุจี เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ โอ๊ะ อันที่จริงควรจะพูดว่าเจ้าของบ้านคนก่อน ไม่ไม่ ที่ถูกคือเจ้าของบ้านคนก่อนหน้าคนก่อนอีกที งงไหมน่ะแม่หนู ร่างโปร่งแสงนั้นแนะนำตัวด้วยน้ำเสียงสดใส แต่อย่างไรก็ฟังดูเยือกเย็นเหมือนเดิมอยู่ดี แม่หนู โมลีเหมือนดึงสติกลับมาได้ ทวน อืม คำเรียกมันดูเหมือนฉันแก่แก่เนาะ แต่ความจริงจะแก่กว่าก็เถอะ อ้าว เธอเป็นอะไรไป วิญญาณสาวลอยเข้ามาใกล้ๆ คนที่จู่ๆก็ฟุบหน้าลงไปก่อนจะพบว่า อ้าว สลบไปแล้ว แย่จัง เวลาเดียวกันกับที่โมลีสลบไป สัญญาณเรียกเข้าเป็นเพลงดังขึ้นไม่หยุดหลายสาย น่าเสียดายที่เจ้าของไม่มีสติพอที่จะลุกขึ้นมารับได้